ตอนที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ไม่ได้กลิ่น ทุกคนล้วนประหลาดใจด้วยไม่คิดว่าชีคังคนนี้จะท้าสู้กับเจ้าเมืองเขตทิศตะวันออก สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนเป็นแปลกพิกลขึ้นมากเล็กน้อย มีเพียงต้วนอินเหอที่มองเจ้าเมืองเขตทิศตะวันออกครั้งหนึ่ง จากนั้นมองชีคังอีกครั้งหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังคิดอะไรอยู่ แววตาของเจ้าเมืองตะวันออกวูบไหวเขามองชีคัง มุมปากเผยรอยยิ้มที่ดูแปลกตา ฮ่าฮ่า เจ้าช่างกล้าดีจริงๆ เขาลุกขึ้นยืนแล้วหัวเราะเสียงดังก่อนจะก้าวมาอยู่ฝั่งตรงข้ามชีคัง ชีคังมองเขากล่าวอย่างมีเลศนัยว่า ความกล้าของเจ้าเมืองตะวันออกไม่น้อยเช่นกัน ฟังดังนั้นแล้วเจ้าเมืองตะวันออกพลันสะท้านใจ เขามองชีคังแล้วยิ้มเย็น ชีคังกระมัง เช่นนั้นให้ข้าดูหน่อยว่าเจ้าเก่งกาจอึก เจ้าเมืองตะวันออกยังพูดไม่จบ ร่างกายก็ถูกหมัดหนึ่งฟาดจนกระเด็นไปโดยพลัน จากนั้นตกลงบนแท่นอย่างแรง พรวด เลือดคำหนึ่งกระอักออกจากปากเจ้าเมืองตะวันออกใบหน้าเขาแดงก่ำ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะถูกจู่โจมด้วยฝ่ามือจนเจ็บปวด หรือว่าเพราะกำลังโมโหกันแน่ ชีคังนวดกำปั้นพลางย่างสามขุมเข้าไปใกล้ เสียงทุ้มต่ำเจือความเย็นชาจนเคยชินดังออกไป ขอโทษด้วยจริงๆ ท่านพูดมากเกินไปแล้ว ข้าอดไม่ได้ ขอทดสอบแรงกับท่านก่อน ถือเสียว่าเป็นการขอบคุณสำหรับน้ำชาที่เจ้าเมืองตะวันออกเตรียมให้ข้าโดยเฉพาะ ต้องให้ท่านรับหมัดนี้ถึงจะรู้ว่าแรงเป็นอย่างไร เมื่อฟังจบแล้วคนทั้งบนและล่างแท่น ต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป ต่างก็พูดคุยกันเสียงเบา เขาหมายความว่าอย่างไร น้ำชาที่เจ้าเมืองตะวันออกเตรียมให้เขาโดยเฉพาะ น้ำชานั่นมีปัญหาอะไรหรือ เป็นไปได้อย่างไรระดับพลังของเจ้าเมืองตะวันออกถือว่าเป็นสุดยอดในบรรดาเจ้าเมืองทั้งสี่ เขาเล่นตุกติกหรือพูดยากแล้ว อย่างไรเสียชีคังก็แสดงฝีมือที่โดดเด่นมาตั้งแต่ต้น หากเจ้าเมืองตะวันออกจะนึกกลัวก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ข้าเคยบอกแล้วว่ามีด้านที่น่าละอายในทุกๆเรื่อง การคัดเลือกเช่นนี้หากไม่มีคนคุ้มครองจากเบื้องบน เช่นนั้นก็ต้องใช้อุบายน่าละอายสกปรกจริงๆ คนที่อยู่ข้างล่างวิพากษ์วิจารณ์สีหน้าของหลายคนจากสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์เปลี่ยนเป็นไม่น่ามองอยู่บ้างอย่างห้ามไม่อยู่ ส่วนเจ้าเมืองทั้งสามต่างก็มองเจ้าเมืองตะวันออกด้วยความงุนงง ด้วยไม่คาดคิดว่าเจ้าเมืองตะวันออกจะใช้เล่ห์เหลี่ยมที่น่าไม่อายเช่นนี้ ถูกทุกคนจ้องมองทั้งยังวิพากษ์วิจารณ์เช่นนี้ สีหน้าของเจ้าเมืองตะวันออกพลันเปลี่ยนเป็นแดงเป็นขาว เขามองชีคังด้วยความโมโห เจ้าอย่ามาใส่ร้ายข้าพูดมั่วซั่ว รู้ไว้นะว่าหากใส่ร้ายเจ้าเมืองข้าสามารถดึงเอ็นถลกหนังเจ้าเป็นการลงโทษได้ ชีคังเดินไปพร้อมเอามือไพล่หลังใส่ร้ายหรือไม่ ท่านรู้ดีแก่ใจ แต่น่าเสียดายที่ยาของท่านไม่ได้ผลกับข้าจริงๆ เขากล่าวมองพลางเจ้าเมืองตะวันออก เจ้าเมืองตะวันออกลุกขึ้นมาสู้ต่อเถอะ เจ้าเมืองตะวันออกมีสีหน้าดำคล้ำ มือหนึ่งกุมหน้าอกพลางกัดฟันลุกขึ้นยืน คิดหรือว่าเขาอยากนอนบนแท่นตลอดไป แรงหมัดนั้นหนักอึ้งนัก เจ็บตั้งแต่หน้าอกไปจนถึงแผ่นหลังเขาต้องพักสักครู่ถึงจะรู้สึกดีขึ้น เดิมทีก็นึกกลัวอยู่แล้ว ตอนนี้เมื่อปรับมือกัน เขายิ่งรู้สึกว่าคนตรงหน้าน่ากลัวยิ่งนัก ต้นอินเหอเดินไปยังตำแหน่ง ซึ่งฉีคังนั่งอยู่เมื่อครู่นี้ ท่ามกลางสายตาทุกคน ก่อนจะยกน้ำชาที่เขาดื่มไปครึ่งหนึ่งแล้วขึ้นมาดม จากนั้นนำน้ำชาไปให้ผู้โสและอาจารย์สองคนดู พวกข้าไม่ได้กินอะไร อาจารย์สองคนใส่หน้าพางกล่าว ไม่ได้กินแปลกปลอมอะไรจริงๆ แต่หลังจากผู้โสคนนั้นดมแล้ว เขาใช้มือแตะน้ำชาเพื่อชิมคำหนึ่ง ทันใดนั้นตาเขาพลันเป็นประกายมองไปที่ฉีคังทันที ตอนที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบหก แพ้อย่างน่าอนาถ ถูกวางยาสลายกำลังจริงๆ แต่ยานี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่น แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไร ผู้อาวุโสมองฉีคังพลางถาม รู้สึกแปลกใจนัก หากไม่ใช่เพราะเขาชิมไปคำหนึ่งก็คงไม่รู้ว่ารสชาติของยาอยู่ข้างใน เขาไม่เพียงรู้อยู่แล้ว แต่ยังดื่มเข้าไปแล้วด้วย กระนั้นก็ไม่เป็นอะไรเลยสักนิดอย่างนั้นหรือ เพราะอะไรกัน ฉีคังฟังแล้วมองชายชราคนนั้น เหมือนกับว่าสิ่งที่ควรถามไม่ใช่ว่าข้ารู้ได้อย่างไร แต่เป็นเรื่องที่เจ้าเมืองตะวันออกวางยาข้ากระมัง ผู้โสได้ยินดังนั้นแล้วเขามองไปทางเจ้าเมืองตะวันออก ไม่ได้พูดอะไรอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แววตาของเจ้าเมืองตะวันออกวูบไปเล็กน้อย กุมหน้าอกแล้วลุกขึ้นยืน ข้าไม่รู้เลยสักนิดว่าเจ้ากำลังพูดอะไร เหตุใดถึงบอกว่าข้าวางยาเจ้าไร้สาระจริงๆ ชีคังชำเลืองมองเขาครั้งหนึ่ง เสียงทุ้มต่ำเปี่ยมด้วยแรงกดดันของผู้แข็งแกร่ง ไปจนถึงความมั่นใจในตนเองดังออกจากปาก มีหรือไม่มีท่านก็รู้อยู่แก่ใจ ข้าไม่ต้องการให้ท่านยอมรับ พอท่านยอมรับก็ดี ไม่ยอมรับก็ช่าง ตำแหน่งเจ้าเมืองตะวันออก วันนี้ข้าต้องเป็นผู้ครอบครองแล้ว สิ้นเสียงนั้นแล้ว เขาลงมือในพริบตาเดียว หมัดที่แฝงด้วยกระแสปราณมหาศาลจู่โจมออกไปอย่างแรง รวดเร็วเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าใครก็มองไม่ทัน สิ่งเดียวที่ได้ยินคือกำปั้นกระทบร่างกายตามมาด้วยเสียงกระดูกหักดังกรอบ อาก เจ้าเมืองตะวันออกที่เพิ่งลุกขึ้นได้ไม่ทันใดก็ร้องเสียงหลงออกมา ร่างกายถูกจู่โจมด้วยประหนึ่งหมัดจนลอยจากพื้น จากนั้นกระแทกลงมาด้วยท่าคุกเข่า เขาล้มลงข้างหน้าพร้อมความเจ็บปวดรวดร้าว เจ็บเสียจนลุกไม่ขึ้นแล้ว บัดนี้ทำให้คนจากสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์ทั้งหลายลุกพรวดด้วยความตระหนก พวกเขาจ้องมองชีคังอยู่ตลอด กระนั้นก็ยังมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวยามลงมือของเขา นี่แสดงให้เห็นว่าความจริงแล้วเขารวดเร็วเพียงใด เจ้าเมืองอีกสามคนมองภาพนี้แล้วหัวใจของพวกเขาพลันบีบรัดขึ้นมาทันที ทั้งหมดต่างก็ลอบถอนใจเสียงหนึ่งคิดในใจว่าหากคนที่ชีคังท้าสู้เป็นพวกเขาเกรงว่าพวกเขาคงตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับเจ้าเมืองตะวันออกอย่างแน่นอน ยอมแพ้หรือยัง ชีคังก้มหน้ามองเจ้าเมืองตะวันออกที่หมอบอยู่ตรงหน้า ด้วยระดับพลังของเขาปะทะกับระดับพลังของเจ้าเมืองตะวันออก เป็นเรื่องง่ายราวกับยกมือยิ่งไปกว่านั้น เขายังไม่ได้เผยระดับพลังของตนเองออกมาทั้งหมด เลือดสดๆไหลจากมุมปากของเจ้าเมืองตะวันออก เขาเงยหน้ามองชีคังที่อยู่ตรงหน้า ในตาเต็มด้วยความดุดัน เขากัดฟันและพูดย้ำชัดทีละคำ ยอมแพ้ไม่มีทาง เมื่อกล่าวจบแล้วเขากระโดดขึ้นโดยพลันประกายเยือกเย็นในมือวาววาบ จู่โจมชีคังโดยตรง ปราณที่มีจิตสังหารพุ่งเข้ามาหาชีคังพลันมุ่นคิ้ว กระนั้นก็พลิกฝ่ามือแล้วฟาดออกไปโดยพลันฝ่ามือนี้มาพร้อมเสียงหวีดหวิว ดุดันราวกับเสือดุร้ายเรี่ยวแรงมหาศาลผลักอากพรวด ได้ยินเพียงเสียงดังสนั่นก่อนที่เจ้าเมืองตะวันออกจะร้องอย่างน่าเวทนา ดังขึ้นไปถึงท้องฟ้า เลือดคำหนึ่งกากออกจากปากกระจายไปทั่วพื้นราวกับดอกเหมยสีแดง ที่กำลังเบ่งบานสะพรั่ง น่ากลัวยิ่งนักเขาลอยเวอไปเหมือนกับว่าวที่สายขาด ใครก็ไม่อาจช่วยเขาได้ ทั้งยังไม่ทันได้ช่วยเช่นกันก่อนที่เขาจะตกลงจากแท่นท่ามกลางสายตาของทุกคน ซีด ทุกคนข้างล่างแท่นเห็นภาพนี้แล้วอดสูดลมเย็นๆเข้าปอดไม่ได้ พวกเขามองเจ้าเมืองตะวันออกที่ตกลงบนพื้นพร้อมลมหายใจอันรวยริน แม้แต่ลุกขึ้นยืนก็ยังทำไม่ได้ รู้สึกเพียงว่าคลื่นยักษ์ถาโถมอยู่ในใจ ประหวั่นพรั่นพรึงเป็นอย่างยิ่ง เจ้า เจ้าเมืองตะวันออกจะพ่ายแพ้เช่นนี้หรือ พ่ายแพ้ให้กับชีคังที่ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนอย่างนั้นหรือ